อ่าครับสวัสดีครับ นะครับ ในบทต่อมานะครับ เราจะมาดูในส่วนของ while นะครับ while คืออะไรครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ มันมาแล้วครับ while ของ PHP นะครับ ก่อนที่เราจะมาเขียน while นะครับ เราต้องรู้จัก while ให้มากยิ่งขึ้นก่อนนะครับ โอเคนะครับ PHP นะครับก็ save เป็น while while ในส่วนนี้นะครับก็นะครับถ้าหลายท่านที่ เคยผ่านการเรียนการสอนนะครับในภาษา PHP มาแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับผมจะหยิบยกเอาตัวอย่างที่ สามารถนำมาใช้งาน นะครับกับงานจริงนะครับ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในงานจริงได้เลยนะฮะ ในส่วนที่ผม หยิบยกมานะครับ นะครับ ส่วนไหนที่มันไม่จำเป็นนะครับ ส่วนไหนที่มันไม่ค่อยได้เอามาใช้นะครับ ผมจะไม่ได้ นำมาเสนอนะครับ ให้ เพื่อนๆนะครับน้องๆนะครับ ได้รู้จัก กันนะครับ โอเคนะครับ ถ้าจะพูดถึง while นะครับ while นะครับ มันมีดีอะไรตรงไหนนะฮะ while มันเป็นคำสั่ง วนลูป นะครับ วนลูป ของ PHP ดีๆ นี่เองนะครับ นะครับ แต่ว่า มันจะ while ของมันนะครับ มันจะ ทำงานในเงื่อนไขที่เป็นจริงนะฮะ นะครับผล นะครับ มันจะ รูปแบบการเขียนคือจะเป็น while นะครับ แล้วก็จะมี นะครับ เงื่อนไขนะครับ อะไรบางอย่างนะฮะ มาตรงนี้ นะครับ แล้วก็เป็นเงื่อนไข อะไรก็ว่าไปนะครับ นะครับ แล้วก็ ในส่วนที่อยู่ใน ขอบเขตในปีกานะครับ ก็ จะเป็น ในส่วนของ statement นะครับ นะครับ and condition ไปนะฮะ นะครับผม นะครับ คราวนี้นะครับรูปแบบของมันนะครับ นะครับเราก่อนที่เราจะทำการเขียนนะครับ เราต้องพึง เข้าใจก่อนอยู่เสมอว่านะครับ มันจะ ทำงานในเงื่อนไข ที่เป็นจริง นะครับ ถ้ามันไม่เป็นจริง มันจะ ออกจากลูปทันทีนะครับ ออกจากลูปทันที ก็หมายถึงว่าคือมันจะไม่ทำงานในส่วนของบรรทัดที่ห้าถึงแปดนี้นะครับมันจะข้ามไปทำงานที่อื่นเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเงื่อนไขมันไม่เป็นจริงนะครับนะครับผมเอาแบบอธิบายแล้วนะครับก็ท่านผู้ฟังนะครับนักเรียนนะครับก็เข้าใจได้ทันทีนะฮะเดี๋ยวผมจะ example นะครับยกตัวอย่างให้ดูนะครับโอเคอย่างเช่นว่าผมจะสร้างตัวแปรมาหนึ่งตัวแปรเป็นเอ่ออะไรดีอะเป็น number แล้วกันเนาะ number เท่ากับสามนะครับ number เท่ากับสามนะครับถ้า number ถ้า number น้อยกว่าสามให้ทำอะไรนะครับถ้า number น้อยกว่าสามอืมโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับสามน้อยกว่าสามมันจะเป็นอะไรนะฮะมันจะเป็นจริงหรือไม่นะครับนะครับก็ให้ echo ถ้ามันมันทำงานถูกต้องเนี่ยถ้ามันเป็นสามจริงนะครับผมจะให้มันแสดงข้อความที่ชื่อว่าวุฒิศักดิ์ซอฟนะครับแล้วก็ให้ number บวกบวกนะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมลองกดดันดูนะครับ While นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนะครับถ้าเกิดว่าผมใส่น้อยกว่าเท่ากับสามดูล่ะนะครับมันจะทำงานให้ไหมนะครับอ่านะฮะวนลูปสองครั้งนะครับนะครับมันจะเราจะสังเกตได้ว่านะครับมันจะทำงานต่อเมื่อเงื่อนไขมันเป็นจริงเท่านั้นนะครับ บี อาร์ วุฒิศักดิ์ วุฒิศักดิ์ซอฟ ทำไมมาแค่เดียวอะ ไม่มาเลยนะฮะ ผมก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ สามน้อยกว่าเท่ากับสาม โอเค ลองดู นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ สามน้อยกว่าเท่ากับสิบ สามน้อยกว่าสิบ นะครับจะรันเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ สามน้อยกว่าสิบนะครับมันก็จะ ทำการ รัน ตัวเองนะครับ นะครับก็เจ็ดครั้งนะครับ สิบลบสามได้เจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ก็คือว่าให้ให้รันตัวเองเนี่ย ให้มันรันตัวเองนะครับ ไปจนถึง number นะครับมันมีเลขสามอยู่แล้วใช่ไหมครับสาม ก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายนะฮะ นะครับ ที่สาเหตุที่ผมใส่บวกบวกก็คือว่า ให้มันเพิ่มค่าทีละหนึ่งนะครับ อย่างเช่นว่าเออมันรันมาปุ๊บนะครับ เอ่อจะสงสัยได้ว่ามัน ทำไมมัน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 โชว์แค่เจ็ดแถวนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ก็เพราะว่า number เก็บค่าอะไรไว้ครับเก็บสามใช่ไหมครับ เก็บสามปุ๊บนะครับเมื่อเข้าเงื่อนไข while เป็นจริงนะครับ สาม น้อยกว่าสิบโอเคถูกต้องทำงาน ปั๊บ นะครับ แล้วก็ ทำการบวกค่า ของตัวมันเองเพิ่มจากหนึ่ง นะครับเป็นสี่นะครับ แล้วก็บวกค่าตัวเองจากหนึ่งเป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ด แปด เก้า สิบนะครับก็คือว่ามันจะทำการเริ่มนับจากสามนะครับ ก็คือสาม สี่ ห้านะครับ สาม สี่ ห้า หก อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอ่อเดี๋ยวผมนับดูใหม่นะฮะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดลบสาม สิบลบสามก็เหลือเจ็ดถูกต้อง นะครับ โผล่มาเจ็ดก็คือ สาม สี่ ห้า บวกค่าขึ้นขึ้นทีละหนึ่งฮะสาม สามบวกบวกตัวมันเองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับขึ้นเจ็ด นะครับผม งงไหมครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เดี๋ยวอันนี้คือผมยังไม่ refresh หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองใส่เท่ากับสิบดู นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็ อาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะทำไม มันนับตัวเองจากสามแล้วทำไมไม่ไม่ครบสิบนะครับเพราะว่า นะครับ ก็คือ อันนี้ สาม นะครับมีค่า น้อยกว่าเท่ากับสิบ นะครับ ก็คือถ้ามันเท่ากับสิบ บวกตัวเองมาจนถึงสิบก็จะหยุดทำงานทันทีนะฮะ โอเคนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เอางี้ดูแล้วงงนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเลขใหม่ นะครับ เอาหนึ่ง หนึ่งน้อยกว่าสอง อ่ะทำงาน นะครับในเงื่อนไข นะครับหนึ่งเป็นจริง นะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ใส่บวกบวกบวก นะครับ หนึ่งน้อย ให้หนึ่ง ให้หนึ่งรันตัวเองจนถึงเลขห้า นะครับ เราหยุดการทำงานนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับที่มันได้สี่ก็เพราะว่าอะไรครับ ก็คือถ้ามันได้สี่นะครับถ้า ที่มันได้สี่ก็เพราะว่านะครับมันจะทำการบวกตัวเองขึ้นทีละหนึ่งนะ สอง สองน้อยกว่าสองน้อยกว่าห้าโอเคถูกต้อง นะครับ เพิ่มค่ามา echo มาอีกหนึ่งบรรทัด สามน้อยกว่า สามน้อยกว่า ห้าโอเคถูกต้องเพิ่มมาอีกหนึ่งบรรทัด สี่น้อยกว่าห้าถูกต้องโอเคเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดแล้วก็ ถ้าเป็นห้าน้อยกว่าห้า มันจะ ไม่ทำงานนะครับเพราะว่า ห้าน้อยกว่าห้าเป็นเท็จนะครับมันก็เลยโชว์ได้แค่สี่แถวนั่นเองนะครับผม โอเคแล้วถ้าเกิดว่า ผมให้ ห้าน้อยกว่าเท่ากับห้าล่ะ นะครับ ตัวนี้ต้องขึ้นมาห้าแถวนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ นะครับเดี๋ยวผมลองดู นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าแถวนะฮะ โอเคนะครับผม เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมอาจจะอธิบายงงๆนะครับแต่แต่ตอนนี้ก็คือ เอาเห็นภาพชัดๆเลยนะฮะ โอเคนะครับ นะครับก่อนที่เราจะมาเรียน เขียน while กันใน PHP นะครับต้อง เอ่อทำความเข้าใจครับว่ามันจะทำงานในเงื่อนไขที่เป็นจริงก่อนนะครับ นะครับถ้าเป็นเท็จก็คือจะไม่ทำงานทันทีนะครับอย่างเช่นว่า ผมจะรับค่าเป็นสิบนะครับสิบน้อยกว่าเท่ากับห้า ร้อยก็ได้อะนะครับ นะครับผมก็จะไม่ทำงานนะครับ นะครับประโยชน์ของมันก็คือว่า สามารถที่จะ เอ่อ บรรลุข้อความได้เป็นร้อยๆพันๆนะครับตัวอักษรเลยนะฮะ อย่างเช่นว่าเอ่อให้หนึ่งนะฮะหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับ ให้ไม่ให้มันวนลูปตัวเองนะครับให้วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง เอ่อจำนวน นะครับลูปที่เราต้องการครับเช่นว่าหนึ่งน้อยกว่าร้อยนะฮะก็จัดไปนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์ข้อความ ไม่ต้องเขียนตัวแปรก็วางก็วางนะครับประโยชน์ของมันนะครับผม โอเคนะครับเข้าใจนะฮะ นะครับผม โอเคเนาะหวังว่าคงเข้าใจครับผมครับ สำหรับวิดีโอสอน การเขียน while ด้วย PHP นะครับผมก็ นะครับต้องขอจบการนำเสนอแล้วก็อธิบายคลิป นะครับวิดีโอการสอนลงเพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ